นักบุญเยโรมบอกว่า คนที่ไม่รู้พระคัมภีร์คือคนที่ไม่รู้จักพระคริสตเจ้า ดังนั้นถ้าเราต้องการรู้จักพระคริสตเจ้า เราจำเป็นต้องอ่านพระคัมภีร์ เพื่อให้รู้ว่า ประการแรก พระองค์เป็นพระเจ้าที่เรารัก ประการที่สอง พระองค์รู้จักเรา ประการที่สาม พระองค์เข้าใจเรา และประการที่สี่ พระองค์ให้อภัยบาปความผิดของเรา เวลาที่พระเยซูเจ้าบอกประชาชนว่า เราเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ ใครที่กินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป และปังที่เราจะให้นี้คือเนื้อของเราเพื่อให้โลกมีชีวิต ผู้ที่กินเนื้อของเราและดื่มโลหิตของเราก็จะมีชีวิตนิรันดร เนื่องจากเป็นเรื่องใหม่มาก ประชาชนที่ฟังพระเยซูเจ้าเทศสอนถึงเรื่องการกินเนื้อและดื่มโลหิตของพระองค์จึงรับไม่ได้ หลายคนจึงเปลี่ยนใจไม่ติดตามพระองค์อีกต่อไป พระเยซูเจ้าจึงถามศิษย์ว่าพวกเจ้าจะไปด้วยหรือ นักบุญเปโตรตอบว่า พระองค์มีพระวาจาทรงชีวิตนิรันดร เราเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และมาจากพระเจ้า